ดูมันสำปะหลัง ด้วย พ่นด้วยนาโนครับ นี่ผมพ่นไปแค่ สองครั้งเองนะครับ ซองสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับ ปุ๋ยเรายังไม่ได้ใส่นะครับ ดูครับดูต้นมันเรา นี่ครับ ผมลงไปไม่ได้ครับ เพราะว่า ผมยืนอยู่บน คันนาเป็นแดนนะครับ นี่นะครับ ถ้า ถ้าลงไปก็คือ นี่เป็นร่องมันครับ นี่ร่องมันนะครับ ดูต้นมันเรานะครับ นี่นะครับดู ดินแยกแตกระแหงหมดแล้วครับ อย่างต้นนี้ก็โดนยาครับเพิ่งฟื้น นะครับ นี่นะครับ ดูมัน คือท่วมหัวแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พ่นด้วยอีเขียวนาโนฮิวมิกเอ็กต้านะครับซองสองร้อยห้าสิบ นี่นะครับ เราประหยัดปุ๋ยได้เยอะนะครับ เดี๋ยวพอมันครบสามเดือนเราค่อย ให้ทางดินครับให้ตัวท้ายสูงๆหน่อย แต่ช่วงนี้เรา คือบำรุงลำต้นบำรุงใบไปก่อน เพราะว่ามันยัง ยัง